แม่ คิดว่าผมมาถ่ายแรลลี่ครับท่านผู้ชม โอ้สอรวงข้าวครับท่านผู้ชม แม่ แล้วรอบครับของวิเชียรพืชผลนะ The Fast กันทั้งนั้นครับต้องเร่งหน่อยครับไม่เร่งไม่ได้ฮะฟ้าฝนมาแล้วสวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องกนิกาจาบาทินทบัณฑิตนะครับ แม่บรรยากาศวิเชียรเรซซิ่งนะผู้ชมกลับมาอีกครั้งนะครับ โอ้38ฮะ หนุ่มมัมของเราครับต้องเบรกต้องเบรกมาแรงเกินเอ้า เข็นแรงไปแล้วครับท่านผู้ชม แม่แต่ละคันฮะโหดจัดใช้ได้เลย เป็นไงบ้างครับผู้ชมนี่คือสไตล์ของวิเชียรพืชผลนะครับมาตรฐานนะ วิ่งงานแบบนี้หลายคนสงสัยครับเป็นห่วงครับ เท่าแก่ด่าหรือเปล่ารถจะพังไหมแหนบจะหักหรือเปล่านะฮะมีดราม่ามาตามเสมอครับเวลาที่ผมมาถ่ายที่จริงผมไม่มานี่ก็ขับประมาณนี้นะครับเอ้ารับชมมาแต่ละคันครับลีลานี่เขาเด่นเหลือเกินครับ มีคันแรง มีคัน ค่อยๆหย่อนมาก็มีเหมือนกันครับมีครบทุกสไตล์แต่ว่าส่วนมากนี่ถ้าเกิดว่าได้กดแบบนี้นะฮะ แหม่เชื่อเหลือเกินนะครับ มันทุกคันเอา คันนี้ครับ โชเฟอร์มาใหม่นะผู้ชม อาจจะยังไม่คุ้นตีนนะฮะยังไม่กล้ากด <laughs> เห็นพี่ๆในทีมเขากดฮะ เท่าแก่นี่ไฟเขียวอยู่แล้วครับ เอากดมาเหมือนกันแหละครับท่านผู้ชม นี่ โอ้ ได้ครับได้ฮะฟิลแต่ละคันมา โอ้สอรวงข้าวครับท่านผู้ชม แม่ แล้วรอบครับของวิเชียรพืชผลนะ The Fast กันทั้งนั้นครับต้องเร่งหน่อยครับไม่เร่งไม่ได้ฮะฟ้าฝนมาแล้วเวลาเรามีจำกัดครับหน้างานที่อื่นรออยู่ รอตัวอยู่ครับผู้ชมเอา รอดูแต่ละคันครับแม่ต้องบอกว่าโหดกันทั้งนั้น <laughs> บ่าวโกยเราครับท่านผู้ชม โอ้อัดมาเยอะนะเนี่ย12 ตักครับ ซัดเหมือนกันแหละครับ แต่ละคนนะลีลานี่โหดเหลือเกิน เอา <laughs> เดี๋ยวดู38ครับผู้ชม38นี่ก็ตีนหนักเหลือเกินครับ น้าหนมเรา มาแล้วครับ38เราครับ จับตาดูฮะผู้ชม ดุเหลือเกินคันนี้ แหมผมไม่อยากอยู่ใกล้เลยฮะ คันนี้แหละครับแรงสุดในบ่อเลย คนขับนี่ก็แรงถึงนะผู้ชม อุ้ยมาแล้ว แม่ คิดว่าผมมาถ่ายแรลลี่ครับท่านผู้ชม นี่คือสไตล์ของวิเชียรนะผู้ชม เข้าที่เข้าทางแล้วครับ <laughs> ขับแบบเดิมๆ เพิ่มเติมคือความมันนะครับ เป็นไงลูกพี่ ใส่ฮอตเกียร์10ไหมเมื่อกี้ <laughs> อ๋อ รถมันแรง เป็นไงบ้างครับ มาแล้วครับคันนี้ด่วน 99 นะครับของพี่บอย สอรวงข้าวเรา ฉายานี้เขาบอกว่า ไม่ได้มาง่ายๆนะครับมันต้องเอาอะไรแรกเข้าไป <laughs> เอาจับตาดูให้ดีครับ ผมสังเกตเที่ยวไหนเที่ยวไหนก็มันนะผู้ชม โอ้ แม่ โหดอะพี่บอย ใจคอไม่ดีเลยเมื่อกี้ <laughs> คนถ่ายยังปิ้วเลยครับเมื่อกี้โอ้วิวเลยหัวใจผม มาดูคู่ปรับเขาครับ38ครับเขาบอกว่าแม่ไม่สมศักดิ์ศรี38นะครับบอกว่าไม่สมศักดิ์ศรีครับแต่ว่าหัวใจพี่นี่ห้าวเหลือเกิน ที่จริงเขาต้องจับคู่กับ38นะฮะแต่ว่า38นี่ อีกคันหนึ่งรอบมันไม่ได้ครับ น้าหนมเราครับมาเที่ยวไหนเที่ยวไหนผมก็ใจแป้วเหมือนเดิมเอา รอบนี้ครับท่านผู้ชม ปิดท้ายส่งคลิปกันเลยนะครับ กับฟูโซ่38ของน้าหนมเรา แม่ตีนโหดเหลือเกิน เป็นไงบ้างครับ พอมันในอารมณ์นะฮะ ขอบพระคุณมากครับสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมกันมานะครับเจอกันช็อตหน้าครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูงานดำสนุกๆนะครับ ลาแล้วครับผมสวัสดีครับ